ครับสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้จะเป็นสูตรนะครับการเพาะเชื้อนะครับ ปุ๋ยโกโก้ ปุ๋ยหวานโพแทสเซียมครับ ซึ่งนะครับ จะหมดแล้วนะครับ อันนี้คือกรอกใส่ขวดเอาไว้10ชุดนะครับ ถ้าใครจะเอารีบเอาได้นะครับ10ชุดนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นถังขนาด30ลิตรเห็นไหมครับเหลือก้นถัง อันนี้เหลือเศษมันพวกขี้มันอะไรอย่างนี้นะครับ วัตถุดิบก็จะมีน้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้10ลิตรน้ำเปล่าด้วยเผื่อไม่พอใช้ได้2น้ำนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง อันนี้เป็นอาหารจุลินทรีย์นะครับ1กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะครับรสมะพร้าว1แก้วนะครับ อันนี้จะเป็นโกโก้ผงโกโก้แท้ 100% นะครับ1กิโลกรัม นะครับวันนี้นะครับ เราเอาผงโกโก้นะครับไปละลายน้ำอุ่นนะครับ เพื่อที่จะให้มันละเอียดง่ายนะครับ ถ้าเราเอาผงโกโก้ใส่ไปนะครับ มันจะเป็นก้อนมันจะไม่ค่อยละลายนะครับ ก็เอาไปเทละลายกับน้ำอุ่น อันนี้1กิโลกรัมนะครับผงโกโก้แพงนะครับ ครึ่งกิโล122นะครับที่บ้านนะครับ ซื้อ CJ เนี่ยเขาจะลดวันนี้ลดเหลือ117ครับ อันนี้ก็คือ1โลก็จะเป็น200กว่าเนี่ยครับสูตรผงโกโก้วัตถุดิบเยอะนะครับโกโก้ก็200แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่เอามา3ฟองพอเพราะ ถังเล็ก30ลิตรนมเปรี้ยวอันนี้มีเลสโตบาซิลัสนะครับก็เป็นหัวเชื้อยีสต์ในการหมักและจะมีจุลินทรีย์ โปรไบโอติกอยู่ที่มีชีวิตอยู่หลายร้อยล้านตัว จะเป็นแป้งลูกหมากนะครับ ก็จะเป็นยีสต์หัวเชื้อในการหมักอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์บาซิลัสนะครับ จุลินทรีย์ปีศาจบาซิลัสตัวนี้ เอามาใส่ในการหมักเพื่อการย่อยสลายและไปกำจัดเชื้อราแบคทีเรียพืชนะครับ ก็จะเหมาะเลยนะครับ โกโก้เนี่ยไข่ไก่เนี่ยโปรตีนโกโก้เนี่ยก็จะเป็นอาหาร ชั้นเยี่ยมของบาซิลัสนะครับ เราถึงบอกว่าถ้าเรามีจุลินทรีย์บาซิลัสในสูตรนี้นะครับ ในขวดนี้ ถือว่าเราโชคดีเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะ เราถึงบอกว่าของดีอย่าคิดนานสำหรับตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเราทำโกโก้เราก็มีบาซิลัสใส่เพื่ออะไร เหมือนกับว่าเราเอาจุลินทรีย์อะไรสักอย่างหนึ่งไปย่อยสลาย ได้ดีได้ไวนะครับ ก็จะมีเท่านี้ อันนี้เกลือป่นเราจะใส่1กำมือนะเพื่อทำให้เอาไปไล่ก๊าซไล่แก๊สอะไรได้เกลือมีคลอรีนนะครับไข่ไก่2ฟองแป้งลูกหมาก1ก้อนนมเปรี้ยว1ขวดโยเกิร์ตนะครับ1แก้วรสมะพร้าวน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมโกโก้1กิโลน้ำซาวข้าว20ลิตรนะครับ นี่คือวัตถุดิบที่เราจะต้องใส่ผงโกโก้ ปุ๋ยโกโก้นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับทำกันเลย ครับอันดับแรกก็ให้เราใส่น้ำซาวข้าวลงไปในถังเลยนะครับ เป็นครับใส่น้ำซาวข้าวลงไปให้เกือบเต็มเลยหรือใครใช้น้ำมะพร้าวเทียมได้น้ำเปล่าได้น้ำมะพร้าวแท้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวน้ำเปล่าอีกเอาให้เต็มนะครับ ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเอามาอีกน้ำเปล่านะครับ จากนั้นใส่น้ำเปล่าไปอีกนะครับ พอเกือบเต็มเดี๋ยวใส่วัตถุดิบอื่นเลยนะครับ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ1 กิโลกรัม เฮ้ย ใส่ไปนะครับ1 กิโลกรัม ใส่น้ำตาลไป1 กิโลกรัมนะครับ จากนั้นก็ทำการคนถังคน คนก่อนนะครับ ใส่น้ำไปเกือบเต็มนะครับ ต่อไปก็เราจะใส่โกโก้นะครับอันนี้โกโก้ก็คือละลายน้ำอุ่นมาแล้ว1 กิโลกรัมนะครับละลายเพื่อให้มันนะครับให้มัน ไม่เป็นก้อนเนี่ยนะครับละลายน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวใส่ไปหมดเลยนะครับ1 กิโล ครับนี่นะครับถ้าเราไม่ละลายเราใส่โกโก้ลงไปเลยมันจะ ละเอียดยากนะครับ นะครับเข้มข้นเลย1 กิโล เดี๋ยวล้างถังนะครับล้างถัง เมื่อเราใส่โกโก้1 โลเสร็จแล้วเราก็จะใส่โยเกิร์ต1 แก้วนะครับ1 แก้ว ใส่ไป ทุกอย่างมีประโยชน์นะครับใส่ไปโยเกิร์ต จะมีจุลินทรีย์อยู่นะครับในโยเกิร์ตก็ใส่ไปนะครับรสมะพร้าวนะครับใส่ไปล้างแก้วเลย นะครับ ปุ๋ยโกโก้นะครับทำง่ายไปทำเลยนะครับ ถ้าทำในสูตรนี้แนะนำให้นำวัตถุดิบให้เหมือนด้วยนะครับรวมทั้งจุลินทรีย์ BS ตัวนี้ด้วยนะครับจากนั้นใส่รส บีคาเก้นไป1 ขวด อันนี้ก็มีบาซิลัสนะครับแต่เป็นรุ่นน้อง รุ่นน้องคืออะไรไม่แข็งแรงเชื้อตัวนี้จะไม่แข็งแรงเหมือนตัวนี้ต่อไปใส่จุลินทรีย์นะครับปีศาจบาซิลัสนะครับ 1.5 ลิตรใส่เยอะเลย1 ขวดนะครับนี่นะครับ ครับ ใส่เพื่อให้ไปย่อยสลายด้วยไวไปนะครับ ไปกำจัดเชื้อราแบคทีเรียพืชอีกด้วยนะครับใส่ไป บาซิลัสนะครับ 1.5 ลิตร 1 ขวด เนี่ยตัวนี้สำคัญนะครับ เอาไปใส่อะไรก็ได้นะครับไปทำการหมักปุ๋ยชีวภาพน้ำหมักต่างๆนะครับใช้ตัวนี้ได้นะครับย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ไว้นะครับต่อไปก็จะเป็นแป้งลูกหมากบี้ให้ละเอียดนะครับ1 ก้อนมียีสต์นะครับยีสต์ แป้งข้าวหมากแป้งลูกหมากนะครับ แบบนี้นะครับล้างมือ ครับต่อไปก็จะเป็น เกลือป่นนะครับ1กำมือ เกลือป่นใส่ไปเพื่อให้ไม่มีแก๊สนะครับได้ดีนะครับตอนนี้คลอรีน เทไปเลยนะครับประมาณเกือบครึ่งถุง1กำมือหน่อยเดียวกะเอาพอ นะครับเสร็จนะครับก็เหลือไข่ไก่อีก2ฟองนะครับเดี๋ยวเราจะเตาะไข่ก่อนเพราะว่าถ้าเราเตาะใส่ไปเป็นลูกมันอาจจะไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวทำการเตาะก่อน จากนั้นก็ตีคนไก่ไข่ให้เข้ากัน ครับเปลือกไข่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้หรือใส่ก็ได้นะ ตีคนนะครับไข่ไก่2ฟองมีโปรตีน พอใส่ไปก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะคนไม่ละเอียดจากนั้นให้ใส่ไข่ไป2ฟอง นะครับเสร็จนะครับ เสร็จวัตถุดิบใส่หมดแล้วนะครับก็ทำการคนถัง ตัวนี้เราจะหมักเอาไว้15วันนะครับพอ นะครับ ไม่ต้องหมักนานเพราะวัตถุดิบไม่ค่อยมีอะไรนะครับ15วันนี่คือปุ๋ยโกโก้นะครับปุ๋ยทำดอก ขั้วเหนียวขั้วใหญ่ ของเก่ามีอยู่แล้วนะครับเศษเก่าๆขี้มัน ที่ว่าอยู่ก้นถังนะมีเยอะนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับปุ๋ยโกโก้นะครับเป็นสารสกัดนะครับจากพืชนะครับ ได้โพแทสเซียมที่สูงที่สุดนะครับจะเป็นโกโก้ พืชในโกโก้นะครับจะมีโพแทสเซียมสูงที่สุด ใส่เชื้อบาซิลลัสไปนะครับ ก็เป็นอาหารของ เขาได้ดีนะครับเพราะเขาชอบกินโกโก้นะครับให้ย่อยสลายดีให้ไปกำจัดเชื้อราพืช แล้วก็ใส่บาซิลลัสขวดนี้ไปเพื่อให้ไปฆ่าเชื้อนะครับที่ปะปนมาด้วยนะครับ ใครที่ประสบปัญหานะครับดอกทุเรียนร่วงนะครับหรือติดลูกยากนำไปใช้ได้เลยตัวนี้นะครับโพแทสเซียมไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะครับที่เรากินเองนะครับสามารถพึ่งพาตนได้นะครับช่วงที่เขาออกดอกนะครับเราก็ทำตัวนี้เอาไว้ใช้ได้นะครับ ปุ๋ยเราจะต้อง เราต้องการจะเร่งระยะ3ของเขา NPK นะครับ คือเราทำตัว K เพื่อ ช่วยระยะ3นะครับช่วงที่เขากำลังจะทำดอกออกผลนะครับให้ดอกผลแข็งแรงนะครับสามารถทำเอง ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับวัตถุดิบก็มีเท่านี้นะครับปุ๋ยโกโก้นะครับแก้ดอกร่วงนะครับ ผลร่วงไม่โตไม่หวานนะครับใช้ตัวนี้ได้เลย ครับอัตราการใช้ก็5ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตรนะครับก็คนนะครับ ลดลาดโคนต้นหรือฉีดพ่นทางข้างใบได้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ พอเห็นไหมครับสีเข้มข้นเลย ปิดฝานะครับ ปิดฝาเราจะหมักเอาไว้15วันนะครับ ปิดฝาเลย อันนี้ถังเก่ามันนะครับ เชื้อเก่าก็ยังอยู่นะครับนี่ครับปุ๋ยโกโก้10ชุดมีเท่านี้นะครับ หมดต้องรออันนี้นะครับ นี่คือการเพาะเชื้อนะครับ สูตรปุ๋ยหวานนะครับ ปุ๋ยโกโก้นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมสูงนะครับ แก้ดอกร่วงผลร่วงไม่โตไม่หวานนะครับใช้น้ำมะพร้าวเทียมได้น้ำมะพร้าวแท้ได้ น้ำเปล่าได้ น้ำซาวข้าวได้ นะครับ สารสกัดจากพืชนะครับ ที่ได้โพแทสเซียมที่สุดนะครับ ก็จะเป็นโกโก้นะครับ สูงที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปสาระน่ารู้นะครับ ขอบคุณครับ